ที่ศูนย์กลางของหลุมดำมีอะไร เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Interstellar ผมต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ฟิสิกส์ถือว่าค่อนข้างถูกต้อง ยกเว้นฉากหนึ่งตอนที่เขาเข้าไปในหลุมดำซึ่งข้างในของหลุมดำของเขาหน้าตาแบบนี้ ถ้าเอาตามทฤษฎีของไอน์สไตน์เลย เราจะบอกว่าศูนย์กลางของหลุมดำไม่ได้หน้าตาแบบนี้ แต่ว่ามันจะมีวัตถุอันหนึ่งที่เราเรียกว่า singularity singularity อันนี้คือจุดสักจุดหนึ่งที่มีความหนาแน่นเท่ากับ infinity คอนเซปต์นี้มาจากสมการนี้โดยตรงเลย the Einstein field equations ถ้าเราแก้สมการนี้มันจะบอกว่า solution ที่อยู่ข้างในจุดศูนย์กลางของหลุมดำก็คือ infinity แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าคำตอบนี้มันไม่ถูก จริงๆ แล้วทฤษฎีทุกอันในฟิสิกส์จะมี range ของตัวเอง ซึ่งบอกว่าในช่วงไหนทฤษฎีนี้ถึงจะสามารถอธิบายจักรวาลของเราได้ถูกต้องสำหรับทฤษฎี general relativity ของไอน์สไตน์ทฤษฎีนี้อธิบายจักรวาลของเราในระดับที่ใหญ่เท่านั้น ซึ่งทฤษฎีนี้ถูกจำกัดโดยการที่มันไม่มีความควอนตัม ซึ่งแปลว่ามันไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เล็กมากๆได้ จุดศูนย์กลางของหลุมดำเป็นจุดที่เล็กมากๆ ซึ่งแปลว่าในระดับนั้นนักวิทยาศาสตร์คิดว่าเอฟเฟกต์จากควอนตัมฟิสิกส์มันน่าจะสำคัญมาก ซึ่งทำให้หลายคนคิดว่าการใช้ทฤษฎีของไอน์สไตน์กับจุดที่มีขนาดเล็กขนาดนี้มันไม่ถูกต้อง นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่คิดว่า ถ้าเราสามารถเอาควอนตัมฟิสิกส์ใส่เข้าไปในทฤษฎีนี้ได้ อย่างเช่นในทฤษฎีของควอนตัม gravity มันน่าจะมีเอฟเฟกต์ทางควอนตัมอะไรสักอย่าง ที่ทำให้ศูนย์กลางของหลุมดำไม่มีความหนาแน่นเป็น infinity แล้ว เพราะเราจะเชื่อว่าจุดที่มีความหนาแน่นเป็น infinity ไม่มีอยู่ในชีวิตจริง สรุปว่าถ้าจะถามว่าศูนย์กลางของหลุมดำมันมีอะไรคำตอบที่ถูกต้องก็ควรจะเป็นเรายังไม่รู้